ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผม อันนี้แหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดอยากจะได้ งัวพ่อพันธุ์นะครับเนาะเอาไปไว้ถาคุ้มฝูงนะครับผมสิพาพี่พาน้องมาเอาในคลิปนี้ครับพี่น้องครับซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ที่อยู่บ้านจำหนักนะครับพี่น้องเด้อตำบลแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนี่แหละครับอยู่นี่เห็นว่าเพิ่นอยากจะปล่อยนะครับพี่น้องเนาะ วัวพ่อพันธุ์นะครับเนาะถ้าผู้ใดอยากจะได้มาเอาอยู่คลิปนี้เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปพูดคุยเบื้องรายละเอียดกับงัวตัวนี้กันนะครับพี่น้องครับอ่าสวัสดีครับ
ครับ
ครับอ่าวันนี้ถามนะครับผมไอ้งัวตัวนี้นี่ที่ที่เห็นยืนอยู่ขนาดนี้เป็นลูกของพ่อใดครับ
ลูกพุทธันนะครับ
ฮุสตันเก้าเก้าเก้าทับหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อนี่แหละไอ้งัวอายุอะไรไปได้ครับจักเดือนหรอครับ
สิบเจ็ดเดือนนะครับ
สิบเจ็ดเดือนนะครับพี่น้องเนาะกะอันนี้ผสมผสมได้ไหมครับนี่
ผมปล่อยผสมสองสามตัวแล้วครับ
ปล่อยโค้มสองสามตัวแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าผสมได้แล้วนะครับเด้อถ้าผู้ใดมองหาไอ้งัวที่กำลังอยากจะได้ไปคุ้มฝูงอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเบิ้งส่วนหน้าทางนี้ครับซึ่งงัวตัวนี้นะครับพี่น้องครับลักษณะก็ถือว่าเป็นวัวแดงดำที่รูปร่างสูงใหญ่นะครับเด้อเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งส่วนสูงนะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกเจ้าของงัวสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบครับ
เจ้าของวัวสูงร้อยเจ็ดสิบนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งลักษณะของงัวครับผมนี่แหละลักษณะพ่อพันธุ์ครับผมท่านผู้ใดอยากจะได้นะครับนี่แหละน้ำนี่หนาหนาหนังหนาโครงสร้างใหญ่อยู่ครับพี่น้องนอกก็ใหญ่อยู่เด้อครับตัวนี้เด้อทายาทของฮุสตัน
หำดำ หำดำไปหำดำ
อ่านี่นะครับเดี๋ยวสิพาพี่พ่อน้องเบิ้งอ่ารอบๆส่วนทางนี้นะครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนลึงก็ได้พี่น้องอ่ะลึงถือว่ามาหลายอยู่เด้อครับเด้อนี่แหละพวกเล็บพวกกีบก็ดีๆอยู่นะครับเนาะอาการในส่วนของอ่าไข่นะครับเนาะไข่ดำนะครับพี่น้องครับนี่แหละ ส่วนท้ายส่วนหางครับพี่น้องครับ อ่า นี่เด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้ไข่สองใบบดนี่ทอกันดีเด้อครับพี่น้องนี่นี่ก็ได้อ่าสำหรับงัวตัวนี้นะครับพี่น้องครับก็ถือว่าอ่าตามที่พูดคุยกับเพิ่นนี่เพิ่นว่าผสมได้แล้วสองสามแม่เลยเด้อครับพี่น้องเด้ออ่า นี่นะครับเนาะลักษณะเนื้อหนังนะครับผม อ่า นี่นะครับหนังย่นๆนี่นะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นอ่าวัวพ่อพันธุ์ที่ยังสดๆอยู่นะครับนี่
ใหม่ๆเลย
ใหม่ๆอยู่นะครับเนาะก็ผลงานไผอยากได้ของอ่าฮุสตันนะครับพี่น้องเนาะก็ได้เห็นทายาทออกมานี่อ่าหลายหลายตัวแล้วนะครับพี่น้องเนาะของไอ้ในส่วนของไอ้อ่าพ่อพันธุ์ตัวนั้นนะครับเนาะวันนี้มาเบิ่งของอ่าลูกของฮุสตันสิให้ลูกออกมาดีคือพอบ่ครับพี่น้องก็อยากให้พี่ให้น้องนี่อ่าผู้ใดสนใจเนาะ
หู หูติดโบดด้วยครับนะครับหูติดโบดเลยโบดละ
อ่า วันนี้สิพาเบิ่งส่วนหน้าเด้อครับเด้อหูนี่ก็เสมอปากพอดีนี่ครับพี่น้องแล้วก็ในส่วนของคลิปหูนี่คลิปหูดำนะครับนี่เด้อไอ้เดี๋ยวอันหาหนามทางนี้นะครับเบิ่งหน้าเส้นแดดให้พี่น้องเบิ่ง อ่าคลิปหูนี่ถือว่าดำบดหลายเด้อครับเด้อนี่แหละส่วนหน้าส่วนหยังก็ได้กะโหลกก็ถือว่าใหญ่ยาวดีอยู่ครับพี่น้องตัวนี้เนาะส่วนหน้านะครับ นี่แหละถ้าผู้ใดอยากจะได้อ่าบัดนี้จังตัวนี้ของอ่าไอห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ห้องที่เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้านะครับเนาะก็ถือว่าต่อรองได้นะครับเนาะ
ครับต่อได้ต่อได้ ต่อรองได้ครับ
บัดนี้ว่าตัวนี้นี่อ่าพวกตำหนิในส่วนของกีบเล็บกีบขานี่มีปัญหาอย่างบ่ครับ
บ่มีครับขาตกขาถอนบ่มี
ไม่มีปัญหาในส่วนของกับกีบเล็บก็คืองัวสดๆยังดีๆอยู่วันต่อครับ
ครับครับผม
อ่านี่นะครับพี่น้องครับอ่าฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับผม
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
หนึ่งศูนย์แปดสอง
หนึ่งศูนย์แปดสองเอาเดี๋ยวไอ้ย่างให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเอาย่างน้ำกันแท้นี่ก็ได้ครับผมนี่แหละอ่ามื้อนี้ก็สิให้พี่ให้น้องอ่าพาพี่พาน้องมาเปิดราคาอยู่ตรงอ่างานหน้าเลยนะครับเนาะพี่น้องนี่แหละในส่วนของอ่าท่ายืนทางนี้นะครับเด้อเอาเอาย่างน้ำกันหน้าก็ได้ครับผมอ่าโชว์ท่าเดินให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเนาะเพื่อผู้ใดมักนะครับนี่แหละในส่วนของอ่าท่ายางบาดยางนะครับเด้อบ่มีปัญหาในเรื่องของขาถกขาถอนนะครับเนาะนี่ยังดีๆอยู่ครับ อ่า นี่นะครับ ถ้าใครสนใจวัวพ่อพันธุ์เปิดไว้ห้องไว้เจ็ดสิบห้านะครับเด้อถ้าผู้ใดมักอ่ะอ่าต่อรองเอาครับพี่น้องครับ อ่า นี่แหละเนาะพิกัดอยู่ที่บ้านจำหนักนะครับเด้ออ่าของคุณพี่หยังครับ
ของคุณพี่ปฏิวัติรักภักดีครับ
ปฏิวัติรักภักดีรักภักดีนี่คือนามสกุลพ่อนี่แต่คุณคุณนะครับ
ครับน้องซ้ายเขาครับ
อ๋อเป็นน้องซ้ายของพ่อเอกนะครับเนาะพี่น้อง
ครับผม
อ่านี่แหละถ้าผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะวัวพ่อพันธุ์ก็สิพาเบิ้งอีกใกล้ๆครับตัวใหญ่ดิครับพี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่ตัวหนานะครับเนาะนี่แหละ
มอง
ตัวอ้วน
อายุอายุกับตัวมันนี่แตกต่างกันเลยนะครับ
แตกต่างกันนะครับเนาะคนอาจจะคิดว่าสองปีขึ้นมาแล้วพี่น้องตัวนี้สองสามปีพุ่นละแต่ว่าอายุมันน่ะ
เพิ่งสิบเจ็ดเดือน
เพิ่งสิบเจ็ดเดือนเป็นงัวนุ่มๆไม่ๆสดๆอยู่ครับพี่น้องครับก็ยังสามารถใหญ่ไปได้อีกหลายเด้อพี่น้องตัวนี้เด้อนี่แหละลักษณะถ้าใครสนใจอยากจะได้นะครับเนาะมาเอาอยู่นี่อ่าฝากเบอร์โทรศัพท์ครับผม
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
หนึ่งศูนย์แปดสองครับ
หนึ่งศูนย์แปดสองนะครับพี่น้องเนาะอ่านี่แหละครับคลิปนี้ก็มีอ่าวัวพ่อพันธุ์มาให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ก็โทรด่วนเลยครับพี่น้องครับ
ครับ ครับ
อ่าจากในคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับพี่น้องครับก็
ครับ
อ่าสวัสดีครับ